สวัสดีครับ ป้องพาชิล วันนี้จะพามามูสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปทำการ cast งานโฆษณาอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้คืออยู่ที่ทาวน์อินทาวน์นะครับ ทะลุออกมาด้านนี้คือเส้นที่จะไปทะลุ ลาดพร้าวร้อยสิบสองได้นะครับ แล้วก็ไปออก รามคำแหงแล้วก็มีโรงเรียนบดินทร์เดชาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้นะครับจะเป็น เป็น mall เล็กๆที่มีร้านอาหารมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ มีร้านทำผมร้านกาแฟอะไรอยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่า ทรีสแควร์ ซึ่งจะเป็นที่ประจำที่ผมจะแวะมาทานอาหาร แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะมีเทวาลัยเล็กๆของพระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศนะครับประดิษฐานอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง ชาว ต้องเรียกว่าอะไรล่ะ คือนักแสดงคนในวงการบันเทิงที่ได้เข้ามา cast งานทำงาน fitting นะครับ หรือถ่ายทำอะไรต่างๆในทาวน์อินทาวน์นะครับสตูดิโอมีอยู่ในทาวน์อินทาวน์เยอะมากนะครับแล้วก็จะเจอนักแสดงเดินไปเดินมา เยอะก็จะแวะมากราบไหว้ที่นี่นะครับ ซึ่งวันนี้คือเดี๋ยวผมจะ ก็ต้องไป ถวายเครื่องไหว้นะครับ กับพวงมาลัย ให้ท่านนิดนึงนะครับ เพราะว่า ท่านก็ให้สมหวังมาหลายงานแล้วก็งานล่าสุดงานโฆษณาล่าสุดก็ที่ได้มา cast แล้วก็มา fitting ต่างๆที่ทาวน์อินทาวน์นะครับ ก็ได้สมหวังไปแล้วก็เลยสัญญากับท่านว่าเดี๋ยวจะกลับมากราบอีกครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็จะกลับกราบอยู่หลายครั้งอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวจะมากราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเลยพามามูหน่อยนะครับ แนะนำให้ให้หลายท่านได้ทราบด้วยว่ามีองค์พระพิฆเนศประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ ทรีสแควร์ นะครับ ทางด้านหลังตรงทาวน์อินทาวน์ทะลุด้านหลังที่จะไป โรงเรียนบดินทร์เดชานะครับโอเค เดี๋ยวไปซื้อเครื่องไหว้ให้กับองค์พระพิฆเนศก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เดินจากทรีสแควร์ มาทาง ด้าน ถนนศรีวรานะครับนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี เป็นแผงแผงขายดอกไม้ขายเครื่องไหว้ต่างๆนะครับ อยู่ริมถนนตรงนี้นะครับ ก็ แป๊บๆวันนี้เปิดหน้าเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไป ซื้อชุดไหว้นะครับ ชุดหนึ่งแล้วก็พวงมาลัยถวาย องค์พระพิฆเนศหน่อยนะครับ โอเคเห็นแล้วนี่นะครับ นี่ มีแผงขาย ดอกไม้พวงมาลัยอยู่ข้างหลังนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน มามาแล้วนี่เจอแผงแล้วโอ้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องไหว้ถวายเครื่องไหว้สักการะบูชา องค์พระพิฆเนศนะครับก็มีพวงมาลัยดอกดาวเรืองพวงใหญ่แล้วก็ชุดไหว้นี้ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่านะนะครับเครื่องไหว้ก็ปกติผมก็บูชาที่บ้านอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีนี่เขาขายเป็นชุดนี้เลยนะครับก็จะมีสับปะรด นะครับนี่ชุดนี่มี สับปะรดนะครับ มีกล้วยมีอ้อยนะครับมีอะไรล่ะเป็นข้าวตอกนะครับก็เป็นชุดเครื่องไหว้ ถวายพร้อมกับพวงมาลัยดอกดาวเรืองพวงใหญ่พวงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวจะเดินกลับไปที่เทวาลัย ตรงทรีสแควร์กันตรงนู้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันนอนเดินไปนะครับครับ โอเค เดินกลับมาที่ทรีสแควร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีพวงมาลัยแล้วก็ชุดเครื่องไหว้องค์พระพิฆเนศอยู่ในมือผมแล้วนะครับเดี๋ยวชุด เครื่องไหว้นี้นะครับก็เขาจะ wrap อยู่ในในพลาสติกนะครับใน wrap ก็ต้องฉีกออกนิดนึงนะครับอันนี้ก็เขาแนะนำว่าอย่างนั้นนะครับจะได้ถวายท่านได้นะครับว่าฉีกออกให้ท่านให้เรียบร้อยนะครับนะครับท่านจะได้มารับเครื่องไหว้นี้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีบท สวด บูชาองค์พระพิฆเนศอยู่ข้างหน้านะครับซึ่งเป็นบทสวดทั่วไปนะครับสวดง่ายๆเหมือนที่เราสวดที่บ้านก็ได้นะครับโอมศรีคเนสายะนมหานะครับโอมศรีคเนสายะนมหาโอมศรีคเนสายะนมหาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมสวดตามบทนิดหน่อยครับก็อันนี้คือ องค์พระพิฆเนศที่ประดิษฐานอยู่ที่ทรีสแควร์ตรง นี่นะครับ ด้านหลังของทาวน์อินทาวน์ที่จะไปโรงเรียนบดินทร์เดชานะครับก็ เป็นเป็นเทวาลัย ที่อยู่ในโซนทาวน์อินทาวน์ตรงนี้ที่ นักแสดงนะครับหรือคนในวงการบันเทิงก็จะแวะเวียนมากราบไหว้นะครับสักการะบูชาท่านขอพรสมหวังก็จะมาถวายเครื่องบูชาการขอบพระคุณท่านนะครับที่ท่านให้สมหวังกับพรนั้นนะครับก็เดี๋ยวขอตัวไปไหว้ก่อนนะครับ ก็เป็นว่าได้ถวายพวงมาลัยแล้วก็เครื่องไหว้ไว้ข้างล่างนะครับฐานพวงมาลัยวางบนพานนะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้กล่าวขอบพระคุณท่านนะครับที่ท่านให้สมหวังกับพรกับงานที่ผมได้ขอไว้ท่านก็ให้สม่ำเสมอมานะครับก็สมหวังทุกครั้งที่ได้งาน ก็จะโฆษณางานซีรีส์ต่างๆผมก็จะมา ไหว้นะครับถวายเครื่องไหว้นะครับเพื่อการตอบแทนพระคุณท่านนะครับที่ท่านให้พรให้สมหวังนะครับท่านก็ก็มาไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็แนะนำไว้นะครับท่านที่ อาอาจจะสายมูไม่สายมูก็ตามนะครับ แต่ถ้าศรัทธาในองค์พระพิฆเนศนะครับ ผ่านไปผ่านมาตรงทาวน์อินทาวน์ก็ตรงนี้ทรีสแควร์นะครับ แวะมากราบไหว้บูชาขอพรท่านได้นะครับก็วันนี้ป้องพามูไม่ชิว มูนะครับมูเน้นมูแล้วกันแต่มูแต่ว่าด้วยความศรัทธาแล้วถ้าเกิดมาแล้วสบายใจร่มเย็นจิตใจสงบ ตรงนี้ก็มีสวนหย่อมอยู่ในทรีสแควร์ตรงนี้นะครับ ก็ จิตใจสงบร่มเย็นได้นะครับ ก็มาชิลๆแล้วก็มามูด้วยนะครับที่นี่นะครับเทวาลัยองค์พระพิฆเนศที่ทรีสแควร์ทาวน์อินทาวน์ครับ วันนี้บ๊ายบายตรงนี้ครับบ๊ายบาย